ย้ายเคาน์เตอร์ครัวไปไว้ด้านนอกนะครับ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยก็มีพื้นที่จำกัดจริงๆ เป็นห้องครัวที่เหมาะกับการอยู่อาศัยหลายๆคนนะคุณผู้ชมดูจากเคาน์เตอร์แล้วยาวมากนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเคาน์เตอร์ประเภทนี้คุณผู้ชมมีอายุการใช้งานที่นาน แล้วก็แข็งแรงนะครับ น้ำท่วมปี ห้าสี่ เนี่ยนะครับเคาน์เตอร์ปูนเนี่ยแทบไม่เป็นอะไรเลย แต่ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ไม้ไม่เหลือนะครับ ยิ่งไม้ particle board นี่โหบวมเห็ดขึ้นเลยนะ อันนี้อยู่ได้นานและก็ทนจริงๆเนาะ เราทำการจะส่งมอบงานแล้วก็คือ renovate ปรับปรุงนะครับ แล้วก็รื้อถอนอันเก่าออก แล้วก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไป สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านศุภวรรณห้า บางแควงแหวนหลังนี้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าตัวบ้านเนี่ยอายุอานามก็ เกือบเกือบสามสิบ ปีได้ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมเห็นเขามาทำการวางท่อวางถนนในหมู่บ้าน ซึ่งต้องบอกว่าเวลาอยู่บ้านไปนานๆเนี่ยคุณผู้ชม สิ่งเหล่านี้มันก็ทรุดโทรมตามสภาพตามกาลระยะเวลาเนาะ เขาวางท่อใหม่ทั้งหมู่บ้านคุณผู้ชมนี่เขามีท่อประปามานะครับ แล้วก็มีในส่วนของรถแมคโครอะไรพวกนี้นะครับ มาเต็มไปหมดเลยนะรถแมคโครก็เต็มไปหมดเลยเนาะเช่นกันคุณผู้ชมเมื่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพื้นที่ส่วนกลางก็ต้องปรับปรุง ตัวบ้านก็ต้องปรับปรุงเมื่อคุณอยู่อาศัยไปแล้วเนี่ยคุณอยู่ไปนานๆแล้ว ถ้าคุณไม่ได้ดูแลมันเลยนะครับ บ้านก็ทรุดโทรมไปตามระยะเวลานะครับ บ้านหลังนี้ก็เช่นกันคุณผู้ชม หลังบ้านเดิมทีเนี่ยมีการต่อเติมอยู่แล้วนะ เป็นงานทำหลังคาเทพื้นปูกระเบื้อง แล้วก็มีระแนงด้วยนะครับ ก็คือแบบเอาไว้แบบไม่ให้แบบฝนมันสาดเข้ามาเยอะนะครับ ระแนงก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวอะไรประมาณนี้ซึ่งหลังบ้านเนี่ยเดิมทีเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้ลงเสาเข็มเขาก็ต่อเติมแบบนานแล้วนะครับ ซึ่งสมัยก่อนไมโครไพล์ก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายเนาะซึ่งวันนี้นะครับเราทำการจะส่งมอบงานแล้วก็คือ renovate ปรับปรุงนะครับ แล้วก็รื้อถอนอันเก่าออก แล้วก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไป แต่ก่อนต้องบอกว่ากว่าจะพูดอย่างนี้ได้นะครับ ใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยคุณผู้ชม เพราะว่าความยากของหน้างานนั้นก็คือ เราจะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ในการที่จะต่อเติม เพราะว่าบ้านหลังนี้ท่านเจ้าของบ้านอยู่ไปด้วย แล้วเราก็ต่อเติมไปด้วยคุณผู้ชม ซึ่งการอยู่ไปด้วยแล้วก็ต่อเติมไปด้วยเนี่ย เราจะต้องอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางวัสดุที่หน้างานนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยถ้าคุณลูกค้าบอกว่าจะจอดรถในโรงจอดรถ เราก็ต้องบอกว่า อาจจะต้องวางวัสดุบางอย่างนะครับ เพื่อที่จะต้องการหลบฝนหลบแดดนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของวัสดุ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องอำนวยความสะดวกเรื่องที่จอดรถให้เราหน่อย อาจจะต้องไปจอดหน้าบ้านหรือข้างบ้านในส่วนระยะเวลาที่ทำการต่อเติมหรือรีโนเวทบ้านนะครับ และก็สองนะครับ เมื่อบ้านอยู่อาศัยแล้วนะครับ พื้นที่จะค่อนข้างจำกัดอย่างเงี้ยทางเดินอย่างเงี้ย จะค่อนข้างแคบเลยคุณผู้ชม จะมีเครื่องซักผ้า จะมีต้นไม้ที่ประดับตกแต่งอยู่แล้ว จะมีซิงค์ล้างจาน ดังนั้นเนี่ยเวลาจะเข้าไปตอกเสาเข็มคุณผู้ชมจะต้องผ่านช่องทางนี้แหละนะครับ ช่องทางนี้ก็จะแคบนะครับ แล้วก็ต้องเคลียร์ทางออก เคลียร์ทางไม่เท่าไหร่คุณผู้ชม จะต้องทำการ protect หน้างานด้วย เพราะว่าพื้นที่ผมกำลังเหยียบอยู่เนี่ยจะเป็นพื้น สวนหินอ่าเป็นพื้นกระเบื้องคอนกรีตที่เอามาประดับตกแต่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะพังได้ ก็ฝากคุณผู้ชมไว้แล้วกันว่าใครที่จะทำการรีโนเวทบ้านนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ที่จะต้องทำการขนย้ายเครื่องจักรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกเสาเข็มหรือขนย้ายวัสดุเนี่ยอาจจะต้องผ่านช่องทางแบบนี้ด้วยนะครับ ใครที่มีบ้านเดี่ยวอ่ะดีหน่อยผ่านข้างบ้าน แต่ถ้าใครเป็นทาวน์โฮมอาจจะต้องผ่านกลางบ้าน ผ่านกลางบ้านเนี่ยอาจจะต้องเคลียร์ของภายในบ้านด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้แนะนำหน่อย มองไปถึงด้านหลังคุณผู้ชม ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเป็นโซนซักล้าง คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้เป็นแท้งน้ำมีปั๊มน้ำนะครับ แท้งน้ำปั๊มน้ำเนี่ยเราจะอำนวยความสะดวกให้กับท่านเจ้าของบ้าน ในขณะที่เราทำการรีโนเวทบ้าน เพราะว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำการติดปั๊มติดแท้งตลอดเวลาเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ น้ำใช้ได้ไฟฟ้าก็ต้องใช้ได้เช่นกัน ไฟฟ้าส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาคุณผู้ชม เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ย เราจะทำการ ต่อพ่วงนะครับจากที่เราจะต้องใช้เช่นการเชื่อมเหล็ก การตัดกระเบื้องนะครับ ต้องใช้ไฟฟ้านิดหน่อย ดังนั้นไม่ได้กระทบต่อตัวต่อต่อตัวบ้านสักเท่าไหร่ หรือไม่ได้กระทบต่อการอยู่อาศัยเท่าไหร่นะครับ เดินขึ้นมาด้านบนคุณผู้ชม ที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นพื้น terrace ที่ด้านล่างเนี่ยเขาทำการลงเสาเข็มไมโครไพล์เอาไว้นะครับ ไมโครไพล์ที่ใช้ส่วนมากก็จะแนะนำเป็น ไอ สิบแปด เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ ยี่สิบสอง ก็เหมาะกับหน้างานบางประเภท ไอ สิบแปด โดยส่วนมากแล้วก็จะเหมาะกับหน้างานประเภทแบบทั่วๆไปนะครับ ไอ สิบแปด ทั้งหมด แปด ต้นโดยประมาณนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังนู้นเลยคุณผู้ชม ซึ่งด้านหลังตรงนู้นเนี่ยเราจะทำการกั้นห้องแบ่ง partition ไว้อีกห้องหนึ่งนะครับ อาจจะไว้เป็นห้องเก็บของก็ได้ หรือเอาไว้เป็นห้องทำอะไรก็ได้ เรียกว่าห้องอเนกประสงค์ละกันนะครับ พื้นที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เดิมทีคุณผู้ชม ท่านเจ้าของบ้านมีหลังคาแล้วนะครับ มีผนังระแนงยาวไปเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับเราทำการรื้อออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะมาตอกเสาเข็มเนี่ยเราต้องทำการรื้อถอนออกก่อนนะรื้อถอน clearing หน้างานนะครับรื้อหลังคารื้อผนังระแนง สกัดพื้นนะครับเพื่อที่จะทำการลงเสาเข็มให้ได้เนาะจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเครื่องตอกเสาเข็มมาตอกเสาเข็ม แล้วเราก็เริ่มก่อสร้างเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึงนะตรงนี้นะครับทำเป็นสอง step เนาะโซนซักล้างอ่ะมีการ drop พื้นลงมาคุณผู้ชมนี่ drop พื้นลงมาประมาณห้าเซนนะครับก้าวขึ้นมาเป็นอีก step หนึ่งซึ่ง step นี้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้ทำการกั้นประตูมาถึงขอบนี้นะมีการ drop space เข้าไปนิดนึงเพื่อที่จะตรงนี้เป็นเฉลียงนะครับเพื่อที่จะให้อ่ามี space นิดหน่อยนะครับแล้วก็ก้าวเข้ามาด้านใน ด้านในเนี่ยคุณผู้ชมเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยจะค่อนข้างยาวกว่าปกติปกติเนี่ยผมให้อยู่ที่สามเมตรหกสิบนะครับแต่เคาน์เตอร์ครัวหลังนี้นะครับเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานมานะครับอ่ะเพิ่มอะไรบ้างจะแนะนำให้หนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมที่เดิมทีมีอยู่แล้วก็คือเตาแก๊สนะครับเตาแก๊สกับฮูดดูดควันเนี่ยขนาดความยาวของเคาน์เตอร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบโดยประมาณอันนี้คือมาตรฐานเลยถัดออกมาคุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของบานถังแก๊สนะครับบานถังแก๊สเนี่ยเขาจะเอาไว้เก็บถังแก๊สคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวตากล้องไปมุมนู้นจะได้เห็นกันนะฮะ บานถังแก๊สเนี่ยเปิดเข้าไปเนี่ยจะมีถังแก๊สวางอยู่ที่พื้นเลยแล้วก็พื้นเนี่ยทำระดับเดียวกันคุณผู้ชมทำระดับเดียวกันเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการขนย้ายถังแก๊สนะครับตรงนี้ก็บานถังแก๊สก็ปิดไปปั๊บด้านบนบานถังแก๊สก็เป็นที่เตรียมอาหารนะครับต่อมาอันนี้ เป็นบานเดี่ยวคุณผู้ชมบานเดี่ยวอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีให้เราจะเป็นลิ้นชักให้แต่ถ้าอยากใส่ก็เพิ่มได้นะครับด้านล่างคุณลูกค้าซื้อตะแกรงคว่ำจานมานะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนี่ปิดไปนะครับเลื่อนได้อะไรได้นะครับก็สามารถติดตั้งได้แล้วก็ด้านในคุณผู้ชมเข้ามาอีกนิดนึงจะมีการปูกระเบื้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องผนังกระเบื้องพื้นปูให้หมดเลยรอบด้านเลยคุณผู้ชมนี่จะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักก็จะเป็นพวกใส่ช้อนใส่ส้อมนะครับวางมีดอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอ่ามีสามชั้นนะครับมีสามชั้นนี่เลยนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะเป็น soft close ด้วยตรงนี้เป็นบานคู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นอันเดียวๆเนี่ยผมจะให้ระยะความกว้างอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับหกสิบเซนหกสิบเซนหกสิบเซนแต่ถ้าเป็นบานคู่ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนโดยประมาณอันนี้คือไซส์มาตรฐานเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดบานคู่ตรงนี้กัน บานคู่ตรงนี้เมื่อเปิดเข้าไปแล้วโอ้ว้าวนี่คุณผู้ชมปูกระเบื้องพื้นปูกระเบื้องผนังที่สำคัญคือนี่ตะแกรงคว่ำจานเป็นสแตนเลสเลยนะครับตรงนี้ก็ติดตั้งต้องบอกว่าติดตั้งยากนิดนึงนะต้องหาระดับหาระยะให้พอดีดังนั้นเนี่ยถ้าช่างคนไหนไม่เคยทำเคาน์เตอร์ครัวจะกะระยะผิดเพราะว่าการติดตั้งเนี่ยเขาติดผนังชนผนังนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะอันนี้คว่ำจานคว่ำอะไรได้ไว้ที่ใต้เคาน์เตอร์ได้เลยดูสะอาดดู clean มากนะครับ ขึ้นมาด้านบนนิดนึงคุณผู้ชมตั้งแต่ขอบซิงค์ล้างจานนะครับยาวไปถึงขอบเตาแก๊สเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นที่เตรียมอาหารทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่ะเอาเครื่องไมโครเวฟมาใส่ในช่องนี้คุณผู้ชมแล้วก็จะมีนี่รูเสียบปลั๊กอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ม้วนนะคุณผู้ชมอ่ะมาดูเสียบปลั๊กหน่อยด้านล่างตรงนี้นะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็ม้วนเนี่ยคุณผู้ชมม้วนเข้าไปเสียบปลั๊กได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าใต้ล่างของตู้แขวนเนี่ยนะครับก็จะมีการวางหม้อหุงข้าวก็ได้วางเครื่องปั่นก็ได้วางซอสปรุงอาหารก็ได้นะครับจะยาวไปถึงตัวเตาแก๊สเลยนะครับหรือคุณจะเตรียมอาหารไม่ว่าจะเป็นการหั่นการสับการตำนะครับแผ่นที่ตรงนี้สามารถใช้งานได้หมดเลยเนาะอีกฟังก์ชันหนึ่งคุณผู้ชมเป็นฟังก์ชันของ ซิงค์ล้างจานนะครับหลังนี้ท่านเจ้าของบ้านเอาเป็นสองหลุมนะครับเป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่เลยคุณผู้ชมดูได้เลยเกรดสามศูนย์สี่นะครับแล้วก็ก๊อกอันนี้ก็คือซื้อมาใส่เพิ่มใครอยากได้ก๊อกแบบสวยๆลูกเล่นเยอะๆเนี่ยอย่างนี้เนาะลูกเล่นเยอะๆสามารถดึงออกมาได้อะไรได้นะครับนี่ ฉีดน้ำได้โอ้โห สามารถซื้อมาเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับรวมไปถึงด้านบนด้วยพวกตะแกรงคว่ำจานนะครับตะแกรงคว่ำจานเนี่ยวางไว้ตรงซิงค์ดีเลยพอเราล้างจานเสร็จจานยังไม่สะเด็ดน้ำเนาะก็ต้องคว่ำรอแห้งเนาะคว่ำรอแห้งน้ำจะหยดลงถาดนะครับหยิบถาดออกมาเทน้ำลงซิงค์จบสะดวกง่ายนะครับเมื่อจานแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็สามารถเอาจานที่คว่ำเก็บใส่ใต้เคาน์เตอร์ที่เป็นลิ้นชักตะแกรงเมื่อเมื่อสักครู่ที่ผมถ่ายดูแบบนี้ได้เลยนะครับ ด้านบนคุณผู้ชมเจ้าซิงค์สองหลุมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีประโยชน์นะใครที่มีซิงค์หลุมเดียวจะรู้เลยว่าเวลาล้างอะไรจะค่อนข้างยากต้องสลับไปสลับมาแต่ถ้าสองหลุมเนี่ยง่ายเลยเพราะว่าสามารถหันก๊อกไปซ้ายไปขวาก็ได้รวมถึงก๊อกด้านบนด้วยไปซ้ายไปขวาก็ได้นะครับมองมาด้านล่างคุณผู้ชมนี่ ใต้ซิงค์ล้างจานคุณผู้ชมสังเกตเราเก็บงานท่อระบบท่อวายท่อเรียบร้อยสวยงามนี่เห็นไหม นะครับท่อน้ำทิ้งสองจุดนะครับอันนี้ท่อน้ำล้น นะครับแล้วก็ตรงนี้ท่อน้ำทิ้งแล้วตรงนี้ดักเศษอาหารนะสามารถหมุนด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นเกลียวแล้วก็ ถ้าเศษอาหารมันอุดตันก็สามารถเอาออกมาได้นะครับปูกระเบื้องพื้นปูกระเบื้องผนังสามด้านเรียบร้อยคุณผู้ชมดูสะอาดสะอ้านเนาะหลังนี้ต้องบอกให้เลยว่า white pearl จริงๆนะครับเป็นไข่มุกสีขาวอลังการมากๆผมชอบจริงๆนะครับเรียบหรูดูดีมีสไตล์เนาะ เปิดออกไปด้านหลังคุณผู้ชมตรงนี้เป็นกระจกสไลด์สลับนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสามารถผ่านไปอีกห้องหนึ่งได้ นะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างอเนกประสงค์เลยนะครับเป็นในส่วนของหน้าต่างนะหน้าต่างตรงนี้เราทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับเว้นระยะจากรั้วออกมาสองเมตรนะครับซึ่งตรงนี้สามารถติดตั้งได้แล้วก็โฟลว์อากาศดีมากนะครับสำหรับห้องนี้เนาะอ่ะเป็นหน้าต่างมีมุ้งลวดมีอะไรพร้อมหมดนะครับก็อยู่ที่ว่าจะใช้งานเปิดด้านไหนเนาะเราทำเป็นแบบบานสไลด์สลับนะครับถ้าเปิดจากฝั่งนี้ก็ได้อ่าแล้วใครชอบฝั่งนี้เปิดฝั่งนี้ก็ได้ เนาะอ่ะมองมาด้านนอกนิดนึงคุณผู้ชมนี่มีสวนมีต้นไม้มีอะไรด้วยนะก็ต้องบอกว่าฟังก์ชันก็ใช้งานดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใครที่จะทำการต่อเติมเนี่ยบางท่านบอกว่าฝั่งนี้ไม่อยากทำประตูเลยเพราะว่าจัดสวนไว้แล้วขอเป็นหน้าต่างได้ไหมได้นะครับไม่ผิดเนาะแล้วก็ตรงนี้ถ้าคุณบอกว่าอยากจะเป็นห้องที่แบบ private สุดๆเลยนะครับสามารถทำเป็นห้องนอนแม่บ้านได้นะครับใครที่มีเมดเนาะก็คือเป็นแม่บ้านเป็นคนรับใช้ในบ้านคนทำความสะอาดบ้านนะ housekeeping เนี่ยก็สามารถให้เขานอนในห้องตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วออกมาเขาก็จะทำอาหารให้กับเราแล้วก็จะเอาไปเสิร์ฟในบ้านนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นทางเข้าบ้านนะครับเราจะทำการเปลี่ยนประตูให้กับคุณลูกค้าแล้วนี่ประตูนี้เป็นประตูกระจกสไลด์นะครับเป็นประตูกระจกบานแขวนแล้วก็มีการติดตั้งลูกฟักเพิ่มขึ้นให้ดู modern มากขึ้นนะครับเปิดไปเสร็จสไลด์สบายๆไม่กินพื้นที่ด้วยนะครับติดผนังเลยเดินเข้ามาในนี้คุณผู้ชมจะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปหน้านะครับเดิมทีเนี่ยท่านเจ้าของบ้านทำเคาน์เตอร์ครัวรอบเลยปูกระเบื้องผนังอย่างดีเลยแต่สุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ย้ายเคาน์เตอร์ครัวไปไว้ด้านนอกนะครับ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยก็มีพื้นที่จำกัดจริงๆ ครอบครัวใครที่ขยายคุณผู้ชม เช่น มีคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว คุณพ่อคุณแม่มีลูก ลูกแต่งงานเข้ามาในบ้านอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีลูกอีก จากสองบวกบวกหนึ่งเป็นสาม แต่งงานเข้ามาเป็นสี่ มีลูกเป็นห้า ดังนั้นห้องนอนหรือฟังก์ชันต่างๆ ก็ต้องเพิ่มขึ้น แม้กระทั่งห้องครัวอาจจะต้องขยายเคาน์เตอร์เพิ่มขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เดิมทีเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเคาน์เตอร์ครัวในห้องนั้นเนี่ยจะเล็กนิดนึงคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมย้ายเคาน์เตอร์มาไว้ตรงนี้แล้ว อันนี้ก็จะดูใหญ่ดูโอโถงเลยนะครับ ใครที่ชอบนะครับสำหรับการ renovate บ้านหรือการปรับปรุงบ้านก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะ เอาอีกจุดหนึ่งลืมบอกนี่เลยจุดนี้ จุดนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ตัวเล็กอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชม ซึ่งเคาน์เตอร์ตัวเล็กอันเนี้ยนะเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามีการติดตั้งหน้าบานตรงนี้ด้วยนี่นะครับแล้วด้านในตรงนี้ทำเป็นสองชั้นด้วยคุณผู้ชมนี่ มีที่วางของนะครับ วางของได้ชั้นบนชั้นล่างเก็บงานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใต้เคาน์เตอร์อันนี้นะครับปูกระเบื้องสามด้านเลยนะครับ เอาไว้วางของได้เนาะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีพื้นที่เหลือในฝั่งตัวบ้านก็สามารถทำเคาน์เตอร์มาขนาดกันได้ ซึ่งพื้นที่ในการเดินเนี่ยเหลือเฟือเลยนะครับ ดูจากแผ่นกระเบื้องแล้วน่าจะเหลือประมาณหนึ่งเมตรนะครับ สบายๆนะครับ ใครที่ มีพื้นที่ด้านหลังเยอะๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถทำเคาน์เตอร์ได้เช่นเดียวกัน ก็แล้วแต่คุณชอบหรือไม่ชอบนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของตรงนู้นมุมนู้นยังสามารถวางตู้เย็นได้ด้วยคุณผู้ชมนี่ตรงนี้จุดนี้ข้างหลังประตู เรามีปลั๊กไฟให้หนึ่งจุดเห็นไหม ดังนั้นเนี่ยปลั๊กไฟตรงนี้เนี่ยเราวางตู้เย็นตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อปลั๊กไฟต่ออะไรได้ อันนี้คือฟังก์ชันการใช้งานสำหรับห้องครัว ด้านบนตรงนี้คุณผู้ชมผมลืมบอกนิดนึง ด้านบนตรงนี้เนี่ยเป็นตู้แขวนนะครับ แล้วก็เป็นเซตเดียวกับหน้าบานด้านล่าง ซึ่งความสวยงามเนี่ยมันจะ matching กันมากๆ แล้วก็เป็นบาน soft close ด้วยนะครับ นี่เลยอ่ะ นะครับ ประมาณนี้ บางทีเปิดผิดเปิดถูกนะครับ เพราะว่ามัน built-in มันเนียนตาไปหมดเลย สวยงามไปหมดเลยนะครับอ่ะเป็นเซตตู้แขวนเนาะ แล้วก็ต้องบอกว่าเดินออกมานิดนึงคุณผู้ชม hood ดูดควันผมยังไม่ได้กดให้ดู ซึ่ง hood ดูดควันเนี่ย เราสามารถเปิดพัดลมได้ แล้วเวลาดูดอากาศเนี่ยโหดูดแรงนะ ดูดเสร็จนะเราขึ้นฝ้าจากฝ้าเนี่ยเราก็เป่าออกด้านนอกนะครับแต่ผมขอปิดเสียงดัง อ่าเป่าออกด้านนอก ซึ่ง ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเพื่อนบ้านจะร้องเรียนเพราะว่าเราเป่าออกอยู่ในโซนพื้นที่ของเรานะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะโอเค สุดท้ายแล้วโซนซักล้าง โซนซักล้างตรงนี้ถ้าลูกค้าต้องยิงระแนงจากพื้นถึงฝ้าตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในแพ็กเกจของเราคือยิงตั้งแต่ขอบรั้วจนถึง ฝ้าหลังคาจนจนถึงรางน้ำแต่ถ้ายิงตั้งแต่พื้นจนถึงหลังคารางน้ำเนี่ยนะครับก็ต้องเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้สูงมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใครชอบแบบนี้ก็สามารถบอกได้นะครับ เพิ่มไม่กี่บาทนิดหน่อยเองระแนงไม่กี่มัดนะครับ แล้วก็อยู่ที่การดีไซน์ ใครที่ชอบยิงทึบนะครับ แบบนี้ก็ได้แล้วไปโป่งข้างบนสองแผ่นก็ได้ เอาง่ายๆเลยว่าเดี๋ยวนี้หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยก็จะมีคนที่ถูกใจกันชอบพอกัน ไม่ต้องมีระแนงหรอกเปิดโล่งหากันเลย ปีนรั้วเข้าไปหากันก็มี แต่บางท่านบอกว่าเฮ้ยหลังบ้าน แบบเสียงดังมากเลยแล้วก็ไม่รู้จักเกรงใจเราเลย แล้วก็ปิดทึบไปเลย แบ่งสัดส่วนไปเลยไม่ต้องเห็นกันอีกนะครับแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณผู้ชมเราจะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับรวมไปถึงตรงนี้ด้วย อันนี้คือข้างบ้านซึ่งจะต่างจากหลังบ้านนะหลังบ้านนี่คือยิงทึบหมดใช่ไหมอันนี้ยิงทึบมาถึงขอบรั้วตรงนี้โปร่งหมดเลยแสดงว่าเพื่อนบ้านฝั่งนี้อัธยาศัยน่าจะดีน่าจะไม่มีปัญหานะครับก็แล้วแต่อันนี้อันนี้ผมเดานะไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาอะไรทั้งสิ้นนะครับและสุดท้ายนะครับใครที่กำลังจะรีโนเวทบ้านนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันงานรีโนเวทบ้านเป็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ได้รับความ ยอมรับเป็นอย่างมากเพราะว่าเวลาคุณจะซื้อบ้านใหม่เนี่ยคุณต้องออกไปชานเมืองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไกลจากเมืองมากปัจจุบันนะครับบ้านในเมืองเป็นบ้านมือสองเนี่ยซื้อมาอยู่อาศัยแล้วก็รีโนเวทปรับปรุงก็เหมือนบ้านใหม่แล้วที่สำคัญก็คือทำเลไม่ไกลมากด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับคุณผู้ชมท่านเจ้าของบ้านเขาก็อยู่มานานแล้วแล้วก็ปรับปรุงรีโนเวทต่อเติมแบบนี้ก็เป็นที่น่าแบบสนใจแล้วก็มีลูกค้าหลายๆท่านเขาติดต่อเข้ามาเยอะนะครับขอต่ออีกนิดนึงคุณผู้ชมยังไม่จบต้องบอกว่าห้องครัวห้องนี้นะที่ผมอยากจะ present ก็คือ เป็นห้องครัวที่เหมาะกับการอยู่อาศัยหลายๆคนนะคุณผู้ชมดูจากเคาน์เตอร์แล้วยาวมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเคาน์เตอร์ประเภทนี้คุณผู้ชมมีอายุการใช้งานที่นานแล้วก็แข็งแรงนะครับน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยนะครับเคาน์เตอร์ปูนเนี่ยแทบไม่เป็นอะไรเลยแต่ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ไม้ไม่เหลือนะครับยิ่งไม้ particle board นี่โหบวมเห็ดขึ้นเลยนะอันนี้อยู่ได้นานและก็ทนจริงๆเนาะรวมไปถึงหน้าบานด้วยหน้าบานปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็น feeling ไม้ๆแบบนี้นะอันนี้บอกก่อนนะอันนี้คือ feeling แบบหน้าบานที่เป็นแบบ อารมณ์ไม้เนี่ยแต่ตัวกรอบเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นปูนนะครับไม้พวกนี้ปัจจุบันก็ทนปลวกทนน้ำเหมือนกันซึ่งเขาจะใช้ไม้สังเคราะห์หรือที่เรียกว่าไม้เทียมนะครับก็มีนวัตกรรมที่ดีขึ้นบางรุ่นนะครับเป็นไม้ก็จริงเขาโชว์เอาน้ำมาแช่เลยอันนี้ก็ต้องบอกว่าสบายหายห่วงนะครับถ้าโดนน้ำท่วมหรือไม่ต้องโดนน้ำท่วมหรอกเวลาคุณใช้งานเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าจะล้างเนาะโดยเฉพาะซิงค์ล้างจานเนี่ยจะเปียกน้ำมากแล้วก็เวลาน้ำเนี่ยโดนเคาน์เตอร์เวลาเช็ดแต่ก็จะไปโดนหน้าบานด้วยมีโอกาสเสียหายดังนั้นซื้อหน้าบานที่มีคุณภาพอายุการใช้งานจะได้นานๆนะครับเพราะว่าเคาน์เตอร์ปูนนี่มีคุณภาพอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะฝากเอาไว้แล้วกันใครที่สนใจก็สามารถ add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามด้วยแล้วก็ถ้าสงสัยตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ